ครูบอกว่าครูก็เสียว
นั่งถ่ายรูปหนูหันหน้ามาถ่ายด้วยกันเร็ว
ไม่อยากจะเบิ่งทั้งล่างเลยพี่น้อง
ฮะ นั่งเร็ว นั่งนั่งลูกโอถ่ายมาด้านนี้หน่อยค่ะ
ครูถ่ายวิดีโออยู่
อ๋อ แหมกลัว
มอน
ตายละ
ทางนี้บ้างค่ะ
ทุกที ดอกไม่เคยกลัวอะไรเลยทำไมกลัวเนี้ย
มันบ่หมักอ่ะ ใครจะถ่ายได้อะ
เชนอยู่ไหน
นั่ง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 ลงนั่งลงถ่ายรูปมาถ่ายรูปเป็นกลุ่มมาลงมา
เฟิร์สตรงนี้แล้วด้วยน่ะ
ครูมายืนอยู่ด้านหลัง
เนี่ยมึงดูดิเนี่ย
มาเลย
นั่งไง
อ้าว
นั่ง
ครูยืนด้านหลัง หันหน้าไปทางกล้องหันหน้าไปทางกล้องกล้องไหนกล้องไหน
มาแชมป์มาแล้วแชมป์มาแล้วแชมป์ บังเบิร์ดแม่งเลย แชมป์กลัว
ไม่กลัวครูแชมป์ก็ไม่กลัว ถ่ายรูปนั่นมองกล้องมองกล้องมองชัยโรจน์ เห็นไหม วันนี้ชัยโรจน์หล่อมากเลยดูด้วย
ผม
ไม่กลัวอะไรเนี่ย ครูแชมป์ถ่าย
ดีๆก็
ดูกล้องครูแชมป์ โยกหนู หันหน้ามองทางนี้เอ้ย ก็อย่ามองข้างล่างสิลูก มองกล้องเร็วมองกล้องเร็วมองกล้องมองกล้องเร็ว อ้าว
1 2 แอคท่า 3อีกรอบหนึ่งครับ 1 1 2โอ้ไม่มีท่าเลยเหรอ
อ้าวโอ้โห ท่าไหนท่าไหนอ้าว
พี่อาร์ตพี่อาร์ต
โอ้โหเชนบอกแล้วเชนบอกแล้วอ้าวฟังเชนนะเดี๋ยวเชนสั่ง
1 2
เอาไปค่อยเดินค่อยเดินเร็วป่ะ
ไปค่อยๆเดินไป
กลัวไหม
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
มองข้างล่างไว้จะไม่กลัว
โลกมาไหวป่ะ ไหวไหม
เนี่ยมึงก็คิดไว้ดิถ้ามันแตกมึงจะไปยืนอยู่ตรงไหน
ไม่แตก ไม่แตกกระจกไม่แตกมันสไลด์ไปเลย
แชมป์แชมป์ถ่าย แชมป์แชมป์ถ่ายพี่ว่า
งั้นมองซ้ายก็ได้
จับมือเธอ ถ้าจับมือ อย่าปล่อยมือฉันเครียดจน
ถ่ายคลิปเลย เรียนไม่มากันเที่ยวไม่ขาด
กินทำไม ไป กูหาพเดิมไปดิมึง สวยครูค่ะสวยค่ะ สวยมาก
เฮ้ยกูว่าตอนกลับเสี่ยวแน่เลยวะเอาห่วงมาไปตั้งไว้ข้างล่าง แล้วก็ชุดลงจากข้างบน
เป๊ะเลยคุณถ่ายไลฟ์สดเลย
ไม่สด
จะว่ายข้ามแม่น้ำไปลาว